การติดตั้งกระเบื้องหลังคา CT Venice กระเบื้องหลังคา CT Venice เป็นกระเบื้องหลังคาคอนกรีตที่มีรูปลอนกระเบื้องโค้งสูงกว่าตามสไตล์อิตาลี คุณสมบัติของ CT Venice คือช่วยระบายน้ำได้ดีกว่ากระเบื้องหลังคาคอนกรีตแบบลอนทั่วไป และก้าวล้ำนำเทรนด์ด้วยสีพิเศษ Tritone Color กับ 3 เฉดสีในแผ่นเดียว กระเบื้องหลังคา CT Venice มีสีด้วยกันถึง 6 สี 2 รุ่น คือ 1. สีรุ่นมาตรฐาน 4 สี ได้แก่ แดงโรมัน น้ำตาลกอนโดล่า เทามิลาน และส้มเซียนนา 2. สีรุ่นไตรโทน 2 สีได้แก่ น้ำตาลทัสคานี และส้มฟอเรสต์ ซึ่งชื่อสีทั้งหมดเป็นชื่อเมืองที่อยู่ในอิตาลีครับ การติดตั้งกระเบื้องหลังคา CT Venice จะต้องประกอบด้วย ครอบ อุปกรณ์ และเครื่องมือที่เหมาะสม ดังนี้ครับ 1. ตำแหน่งการติดตั้งของครอบแต่ละชนิดของ CT Venice 2. อุปกรณ์และเครื่องมือสำหรับการติดตั้งมี 2 แบบ คือแบบเปียกเป็นการใช้ปูนรองใต้ครอบ และแบบแห้ง เป็นการใช้ชุดอุปกรณ์ครอบแห้ง รองใต้ครอบ โดยวิดีโอสาธิตนี้จะใช้วิธีการติดตั้งแบบเปียกครับ การติดตั้งกระเบื้องหลังคา CT Venice เริ่มจากการติดตั้งไม้เชิงชายโดยรอบผืนหลังคา โดยที่ระดับไม้เชิงชายต้องอยู่สูงกว่าระดับแป 2.5 เซนติเมตร ส่วนในกรณีเป็นไม้เชิงชาย plus ตราเพชร อาจเสริมแปคู่ไปกับเชิงชายอีกแถวเพื่อความแข็งแรง จากนั้นเริ่มติดตั้งแปตราเพชร ความหนา 0.7 มิลลิเมตรที่แถวแรกหรือแถวล่างสุด โดยให้มีระยะห่างจากหน้าเชิงชาย 31 เซนติเมตร และติดตั้งแปแถวต่อๆไป โดยให้มีระยะแปเฉลี่ยระหว่าง 32 ถึง 34 เซนติเมตร เท่าๆกัน สำหรับแปคู่บนสุดตามแนวสันหลังคาควรมีระยะห่างระหว่างกันประมาณ 4-6 เซนติเมตร การติดตั้งกระเบื้องหลังคา CT Venice สำหรับหลังคาทรงจั่ว จะมีข้อแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ระหว่างผืนหลังคาด้านซ้าย และผืนหลังคาด้านขวาครับ โดยในกรณีเริ่มต้นจากผืนหลังคาด้านซ้าย ให้วัดแผ่นกระเบื้องจากขอบด้านขวาเข้ามา 5.5 เซนติเมตร และทำการตัดแผ่นออก จากนั้นจึงติดตั้งแผ่นกระเบื้องที่ตัดแต่งเรียบร้อย ให้ห่างจากหน้าไม้เชิงชายปั้นลม เข้ามา 3 เซนติเมตร ส่วนในกรณีผืนหลังคาด้านขวา สามารถติดตั้งแผ่นกระเบื้อง ให้ห่างจากหน้าไม้เชิงชายปั้นลมเข้ามา 3 เซนติเมตรได้เลย โดยไม่ต้องตัดแผ่นครับ หลังจากวางกระเบื้องแผ่นแรกเรียบร้อยแล้ว ให้วางแผ่นกระเบื้องแผ่นถัดไป ให้ประกบซ้อนกันอย่างพอดี โดยให้ลอนคว่ำประกบกับลอนหงาย แล้วจึงใช้สกรูปลายสว่านตราเพชรขนาดยาว 3 นิ้ว ยิงยึดกระเบื้องแผ่นละ 1 ตัว มุงกระเบื้องหลังคา CT เวนิสจนเต็มแถว แล้วจึงเริ่มมุงกระเบื้องแถวถัดไป โดยใช้การมุงแบบสลับแผ่นจนเต็มผืนหลังคา ส่วนการมุงหลังคาทรงปั้นหยาควรเริ่มมุงกระเบื้องจากกึ่งกลางของผืนหลังคา เพื่อให้กระเบื้องแผ่นริมทั้งสองฝั่งแนวตรงกัน โดยกะระยะตัดกระเบื้องแผ่นริมให้ได้แนวกับสันตะเข้เพื่อให้ครอบสามารถปิดได้พอดีและสวยงาม หลังจากติดตั้งแผ่นกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว ควรตรวจสอบแนวของผืนหลังคาแต่ละด้านให้ตรงกัน เพื่อความสวยงามก่อนทำการติดตั้งครอบนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบแนวของผืนหลังคาแต่ละด้านเรียบร้อยแล้วสำหรับหลังคาทรงจั่วให้ตรวจสอบระดับไม้เชิงชายปั้นลม ควรอยู่สูงกว่าระดับหลังแป 2.5 เซนติเมตรและขอบกระเบื้องควรห่างจากหน้าไม้เชิงชายปั้นลม 3 เซนติเมตรครับ หลังจากนั้นจึงเริ่มทำการติดตั้งครอบปิดชายและครอบข้าง โดยติดตั้งให้ขอบปีกด้านล่างวางบนไม้รับครอบ หรือเสมอแนวกับเอ็นที่ขึงไว้ แล้วยิงยึดด้วยสกรูปลายสว่านขนาด 3 นิ้ว ทั้งนี้เพื่อให้แนวครอบข้างซ้อนทับกันแนบสนิทเป็นแถว ควรให้ปลายด้านบนของครอบชนกับขอบแผ่นของกระเบื้องแถวบน ติดตั้งครอบข้างจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน โดยวางให้ครอบข้างตัวบนสุดของทั้งสองฝั่งชิดกันมากที่สุด โดยหากมีการเกยกันของครอบข้าง ให้ตัดเจียส่วนที่เกินออกไป หลังจากนั้นติดตั้งครอบปิดจั่วด้วยปูนทราย โดยวัดระยะให้ครอบอยู่สูงกว่าลอนกระเบื้อง 2.5 เซนติเมตร และให้หน้าของครอบปิดจั่วปิดขอบของครอบข้างให้มิดพอดีครับ การติดตั้งครอบบริเวณสันหลังคา ให้ใช้ครอบสันโค้งวางบนกระเบื้อง โดยให้ขอบทั้งสองด้าน สูงกว่าลอนกระเบื้องประมาณ 2.5 เซนติเมตร เช่นเดียวกับครอบปิดจั่ว และพยายามวางปูนทราย อย่าให้เสมอ หรือล้นหัวกระเบื้องเข้าไป ตกแต่งปูนทรายใต้ครอบ โดยใช้เกรียงตักปูนทรายส่วนที่ล้นออกทันที ขณะที่ปูนทรายยังหมาดอยู่ เมื่อปูนทรายเริ่มอยู่ตัว ให้ใช้เกรียงขูดร่องดักน้ำตามแนวรอยต่อ ระหว่างครอบสันโค้งและปูนทรายตลอดแนว ทั้งสันหลังคาหรือสันตะเข้ หลังจากนั้นเฉพาะบริเวณครอบตามแนวสันหลังคาให้ใช้เหล็กเส้นกลมขนาด1/4 นิ้ว เจาะรูระบายน้ำที่ปูนทรายตอนที่ยังหมาดอยู่ ในทุกลอนรับน้ำตามภาพ และทำความสะอาดทันที แล้วทิ้งให้ปูนทรายแห้งสนิท จึงค่อยทาตกแต่งสี เฉพาะบริเวณปูนทรายด้วยสีทาปูนทรายใต้ครอบ สำหรับกรณีหลังคาทรงจั่วสองด้าน ที่ต้องติดตั้งครอบสันโค้งสองทาง บริเวณสันหลังคานั้น ให้วางครอบสันโค้งสองทาง อยู่กึ่งกลาง ระหว่างปลายของครอบสันโค้งทั้งสองด้าน เพื่อเล็งแนว และใช้เครื่องเจียนตัด และทำร่องดักน้ำที่ปลายของครอบสันโค้งทั้งสองชิ้น ก่อนวางติดตั้งครอบสันโค้งสองทางนะครับ ส่วนการติดตั้งครอบสำหรับหลังคาทรงปั้นหยา เริ่มต้นจากการติดตั้งครอบหางมน ครอบสันโค้ง บริเวณสันตะเข้และครอบสันโค้ง3ทางตามลำดับ โดยก่อนการติดตั้งครอบควรตรวจสอบกระเบื้องแผ่นริมหรือแผ่นเศษ ตามแนวสันตะเข้ให้ติดตั้งให้ครบ ด้วยการใช้แหนบหนีบกระเบื้อง หลังจากนั้นให้วางครอบหางมนบนปูนทราย ให้สูงกว่ากระเบื้อง 2.5 เซนติเมตร โดยใช้ลวดผูกปลายของครอบหางมนเข้ากับโครงสันตะเข้หรือแป จากนั้นจึงติดตั้งครอบสันโค้งบริเวณสันตะเข้จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ บริเวณจุดที่แนวสันหลังคาและสันตะเข้มาบรรจบกัน ให้ตัดแต่งปลายของครอบสันโค้งแต่ละด้าน และเซาะร่องดักน้ำก่อนทำการติดตั้งด้วยครอบ3ทางครับ คุณภาพ